อัดคลิปเลยดีกว่า มีแรงบันดาลใจแล้วต้องรีบทำนะคะ เดี๋ยวจะลืม ซึ่งอ่าสองเรื่องที่จะพูดอ่าสองเรื่องนี้จะบอกว่าการทำงานอ่ะ หลายคนถามว่าทำยังไงให้มันปัง ทำยังไงให้ให้ทำสำเร็จคะอะไรเงี้ย คือหลักสูตรแผนรายได้แผนการทำงานของบริษัทเหมือนกันหมดเลย และอีกอย่างหนึ่งในกลุ่มพวกเราคือหนึ่งไม่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในกลุ่มที่ยังไม่ต้องการการลงทุนเป็นเงินก้อน เพราะฉะนั้น งานที่เราเลือกเนี่ยปัจจุบันที่ทำอยู่เนี่ยดีที่สุดแล้วคือไม่เสี่ยงขาดทุนแต่แค่มันต้องต่อสู้กันนิดนึงเพราะว่าคนทำเยอะขึ้นคนทำเยอะขึ้นเพราะอะไรไม่ดีจริงเขาไม่แย่งกันทำนะจริงไหมคะแล้วมันไม่ต้องลงทุนไงมันแค่หนึ่ง ลงแรงใช้ใจใช้สมองความคิดความคิดส่งมาที่ใจใจฝังเอาไว้ลึกๆทำบ่อยๆกลายเป็นจิตใต้สำนึกเราจะได้ไม่เบื่ออ่าไม่เหนื่อยกับการทำงานเช่น จิตใต้สำนึกที่พี่เบลเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเราซื้อแฟบสบู่ยาสีฟันอ่ะขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านจิตใต้สำนึกคือเราต้องเดินไปซื้อเวลามันหมดใช่ไหมคะแต่พี่เบลบอกว่าลองเปลี่ยนสิแพงพอเราสะกดคำว่าแพงแล้วทำไมคนอื่นซื้อทำไมลูกค้าซื้ออ่ะเราสะกดตัวเองแล้วนะว่าแพงเราจะไม่ซื้อแล้วมันจะมีเหตุผลมาแล้ว สองพอเวลามันหมดแล้วมันไม่ได้ถึงตอนที่เราสั่งของมันยุ่งยากหมดมันก็ต้องรีบไปซื้อมาใช้แต่ถ้าเราฝังในจิตใต้สำนึกเราแรกๆอาจจะต้องบังคับหน่อยฝังว่าถ้าของใช้ในบ้านหมดเราเปลี่ยนมาเป็นแบรนด์ของตัวเองนะเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์พอมันใกล้จะหมดจิตใต้สำนึกเรามันคิดแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวลูกค้าสั่งของเราสั่งผงซักฟอกมาด้วยเลยเพราะมันใกล้จะหมดแล้วซึ่งมันจะไม่เปลืองสมองไม่เปลืองพลังงานในความคิดของเราเลยว่ามันแพงมันจะต้องขับรถไปซื้อมันจะต้องเนี่ยต้องสั่ง มันหมดแล้วมันก็ต้องไปซื้อก่อนเพราะรอกว่าลูกค้าจะสั่งของกว่าเราจะสั่งผงซักฟอกกว่าจะสั่งยาสีฟันไปด้วยเรารอไม่ได้เราต้องไปซื้อที่อื่นมาใช้ก่อน แต่พอเราฝังมันไปที่จิตใต้สำนึกแล้วมันจะมีทางออกของมันเองเช่นพอใกล้หมดเรารีบซื้อมาไว้รอเลย นะคะนี่นี่คือตัวอย่างเริ่มต้นของการปลูกฝังจิตใต้สำนึกของตัวเองนะ อีกข้อหนึ่งก็คือ อันนี้สำคัญมากคนที่สำเร็จหลายๆหลายๆอย่างเนี่ยคือสำเร็จมาจากศูนย์เยอะมากไม่ใช่มรดกสังเกตนะคะไม่ใช่มรดก อย่าง เค เอฟ ซี อย่างเถ้าแก่น้อยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆไม่อยากออกอากาศยี่ห้ออื่นๆหรือว่าเน็ตไอดอลรุ่นใหม่ที่เขารวยๆกันมีบ้านมีรถมีอะไรเงี้ยเขาเริ่มจากศูนย์กันเยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขากล้าทำกล้าฉีกและอีกอย่างหนึ่งคนเรานะคะเวลาคิดแต่คิดเยอะมากคิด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 ไปเห็นหน้าเฟซมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ฝึกตัวเองในการเขียนความคิดในการทำงานของเราเนี่ยนะคะ เนี่ยเบลเบลจดไว้เบลกลัวพูดไม่เหมือนเดิมที่ตอนคิดไว้เบลยังจดไว้เลยนะคะการฝึกให้ตัวเองเขียนความคิดบนกระดาษถ้าทำได้นะคะเบลคิดว่าประหยัดพลังงานสมองแล้วก็ใช้ตาช่วยมองความคิดของตัวเองให้ชัดเจนขึ้นใช่ป่ะมันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในเนี้ยแล้วเดี๋ยวพอมันเราไปคิดเรื่องอื่นมันมีอะไรมาปนเยอะไปหมดไงนะคะซึ่งตรงเนี้ยพูดมาหลายเดือนแล้วว่าซื้อสมุดสักเล่มกันสักเล่มนึงซื้อปากกากันสักด้ามนึงแล้วจดไว้แต่ก็ยังคิดว่ายังไม่มีใครทำหรอกแต่ก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า อ่า ถ้าใครทำก็ดีกับคนนั้นแหละนะคะ พี่เบลก็ได้แค่แนะนำ สอนบอกนะคะ แนะนำสิ่งดีๆแหละ แต่ว่าคนได้น้อยได้มากก็แล้วแต่เขานำไปปฏิบัตินะคะ พี่เบลก็จะเอาใจช่วยเต็มที่นะ อยู่กันแบบเพื่อนนะคะ เราสามารถเรียบเรียงลำดับความสำคัญได้ว่าเราคิดอะไรอยู่ อะไรที่เราคิดแล้วมันควรจะทำเลย หรือว่ามันทำที่หลังได้นะคะ ถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือออกมาเราจะเห็นมันชัดเจนขึ้น ยิ่งใช้ปากกาสีสีเน้นมาเลยนะคะ อันนี้เกี่ยวกับงานในบ้านเน้นสีนี้สีแดง เกี่ยวกับงานประจำเน้นสีเขียว ปากกาเน้นน่ะ เกี่ยวกับงานเสริมเน้นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะสีเนี่ยมันจะช่วยกำหนดสมองแยกแยะได้ชัดเจนขึ้นนะ ความต้องการจริงๆของเรามันจะชัดเจนขึ้นว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ จิตของเรามันซน สมมุติว่าเราตั้งใจทำงานมากเลย ตั้งใจโพสต์ขายของแล้วอยู่ๆเพื่อนมาโพสต์ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมสามีซื้อทองให้อย่างเงี้ยอิจฉาแล้วอ่ะ เราทำไมไม่ได้แบบนี้บ้างอะไรเงี้ย มันจิตมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะลืมเป้าหมายที่เราทำแล้วทีนี้เขวไปหมดเลยนะคะ แล้วการที่เราจดเนี่ยน่าอย่างเงี้ย ถ้าให้เบล เบลไม่ได้จดไว้ ถ้าเบลพูดก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว มันก็จะซนไปเรื่อย พอจดปุ๊บเนี่ย มันจะ มันจะเหมือนเดิม ไอ้สิ่งที่เราคิดไว้แวบแรกเนี่ย มันจะแม่นยำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีสมาธิมากขึ้น ในว่าเราไปทำอะไรมาก็แล้วแต่เราจะลืม เราจะบิดเบี้ยวไปกับเป้าหมายแล้ว แต่พอเรามาอ่านความคิดเราเนี่ย มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเอามาใส่ memory สมองไว้นะคะ memory มันมีวันเต็มนะคะ พี่เบลจดเยอะมาก จดหลายอย่าง อะไรที่แบบว่าสำคัญต่อยอดไปถึงลูกหลานได้ก็จะจดใส่เล่มใหญ่ห่อปกสวยเลย อะไรที่มันเป็นพวกคำคมแคปชั่นอะไรต่างๆ ที่แบบมันแวบมาก็รีบเอาปากกามาจดไว้นะคะ สิ่งสุดท้ายของคลิปนี้ที่จะพูดก็คือ เหมือนส่งคลิปเสียงไปแล้ว แล้วแบบว่าในแชทเนี่ยมันส่งได้แค่นาทีเดียว ในไลน์มันส่งได้แค่ห้านาที มันก็เลยลำบากมากในการที่จะส่งข้อมูล ทีนี้พี่เบลอัดคลิปอย่างเงี้ย มันก็จะได้สิบนาทีนะคะ ก็อัดคลิปแบ่งปันละกัน ถ้าว่างๆไม่รู้จะทำอะไรอย่างน้อยวันละสิบยี่สิบนาทีนะคะ มาเติมกำลังใจกันนะ ก็คือ เบลติดอยู่คำหนึ่งวันเนี้ย คำนี้สะดุดมากก็คือแบบว่าเราอะวันเนี้ย วันเนี้ยเราอย่าเดี๋ยวนะคะ จะ จะไปทำอะไรที่ไหนที่คิดไว้ว่าจะทำก็อย่าเดี๋ยว จะพูดอะไรกับใครก็อย่าเดี๋ยวนะคะ ใช้ชีวิตทุกวันให้มันมีสติให้มีความสุขอย่าประมาทนะคะ อะไรที่คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่า คิดคิดว่า พรุ่งนี้จะไปลงเพจจะไปโพสเพจ ทำไมไม่โพสวันนี้เลย ทำไมเป็นพรุ่งนี้ พอพรุ่งนี้มีธุระอื่นเราก็ late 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 ไปเรื่อย จะคุยกับคนนี้จะถามซะหน่อยว่า อ่า ให้ยาหมดยัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปถามอย่างเงี้ย พอพรุ่งนี้ลืมไปคิดเรื่องอื่นนะคะ ทำไมเราไม่ทำปัจจุบันเลย เราไม่ เราไม่ลงมือเลย เราประมาท เราประมาทว่าชีวิตเรายังมีพรุ่งนี้เราประมาทว่าเรายังมีชีวิตอยู่หลายสิบปีอายุเรายังน้อยนะคะแต่เราไม่เคยรู้เลยว่า เราไม่ใช่นมกระป๋องอะเราไม่ใช่นมกล่องที่แบบว่ามันกำหนดวันหมดอายุไงใช่ไหมนมกล่องอะมันจะกำหนดวันหมดอายุให้เราเลยแล้วเราจะควรดื่มตอนไหนแต่ชีวิตเรามันไม่ได้กำหนดว่าคุณอีกสามปีจะตายห้าปีจะตายควรใช้ชีวิตก่อนวันที่เท่าไหร่อะไรมันไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้น เราอย่าประมาทเราไม่ใช้ชีวิตประมาทจะดีกว่าอะไรที่อยากทำทำเลยนะคะอย่ารอเวลาเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่น เป็นพรุ่งนี้แล้วเราจะตื่นเป็นชาติหน้าไปเลยนะคะอยู่ๆตื่นมาเป็นเด็กเอาแวะเอาแวะคลอดออกมาเอ้า ยังจำชาติที่แล้วได้อยู่เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกิดใหม่อีกแล้วหรือว่าเราจะตื่นเป็นพรุ่งนี้อยู่เราไม่สามารถรู้ตอบออกมาได้ชัดเจนว่าฉันจะมีพรุ่งนี้อีกนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีวันพรุ่งนี้อีกกี่วันใช่ไหมคะในโลกที่มันแปรปรวนขนาดนี้เพราะฉะนั้นการที่เราพอเราแบบถึงเวลาที่เราทำไม่ได้แล้วเนี่ยเราจะมาเสียดายว่ารู้อย่างนี้เราทำซะเลยดีกว่าเรายังไม่ได้ทำโน่นทำนี่เลยเสียดายเวลาทุกอย่างไปเพราะฉะนั้นลองลุกขึ้นมาทำเถอะ มนุษย์เราไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือทำให้เราขยันไม่ได้ เราอยากนอนเราอยากนอนดูซีรีส์เราอยากไปเที่ยวเราอยากดื่มอยากไปคุยกับเพื่อน แต่เราไม่อยากทำงานเราเบื่อพอเราเจอปัญหาเราไม่อยากแก้ปัญหาเราเบื่อ นะคะมนุษย์อยู่ได้ด้วยการแก้ปัญหาชีวิตของตัวเอง มันถึงได้มีการพัฒนาไงจริงปะสมัยก่อนการสื่อสารเป็นโทรเลขใช่ไหมมันลำบากกว่าจะแจ้งไปว่าเออพ่อป่วยหนักให้รีบกลับมากว่าโทรเลขจะถึงกว่าจะเดินทางกลับมาพ่อตายหาแล้วนะคะมันก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นโทรศัพท์เป็นเพจเจอร์เป็นอะไรต่างๆขึ้นมาเพราะว่ามนุษย์แก้ปัญหาของชีวิตตัวเองด้วยการพัฒนา แต่เราทำงานทุกวันนี้ เราไม่แก้ปัญหาของงานด้วยการพัฒนาเราไม่พัฒนาพอมีปัญหาปุ๊บเรารู้สึกว่ามันคือปัญหา เราก็จะจบชีวิตตัวเองลงด้วยแค่นี้นะคะแต่ถ้าเรามีอีกด้านหนึ่งอ๋อปัญหาถ้าเราแก้เราจะผ่านไปได้ชีวิตเราจะดีขึ้นเราลองเปลี่ยนตัวเองดูนะคะวันนี้พี่เบลอ่านหนังสือแล้วแบบเออโดนโดนรีบมาพูดเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมนะคะสู้ๆกันไปสถานการณ์มันเป็นยังไงก็แล้วแต่เราต้องกินต้องใช้นะคะเราต้องกินต้องใช้เราต้องซ้อมตัวเองอยู่เสมอ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแต่ว่าอยู่ในช่วงวิกฤตอ่ะเรามันต้องผ่านไปให้ได้ก่อนแล้วกลับมาคิดว่าเราผ่านมันไปได้ยังไงนะคะแล้วก็ซ้อมตัวเองให้แข็งแรงเข้าไว้เมื่อถึงวิกฤตเราจะได้ผ่านมันไปได้นะคะสู้ๆทุกคนทุกคนสู้ๆนะ